วันนี้พี่อ้อก็จะพาทุกคนมาชมแก่งคุดคู้ที่อยู่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยกันนะคะ แก่งคุดคู้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอเชียงคาน ที่นี่เขาก็จะมีจุดชมวิวที่สวยงามนะคะ แล้วก็มีร้านขายของฝาก มีร้านอาหาร แล้วก็มีทางเดินสำหรับเดินชมวิวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ที่นี่เชียงคานนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เห็นวิวแม่น้ำโขงไหม สวยงามมากเลยค่ะ มีทู <laughs> Good view.
เรือที่เห็นอยู่ข้างล่างก็เป็นเรือนำเที่ยวนะคะ ถ้าเผื่อเราอยากจะล่องแม่น้ำโขงเนี่ย เราก็จ้างเรือนำเที่ยว เขาก็คิดค่าบริการครั้งละ แปดร้อย บาทนะคะ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ที่อำเภอเชียงคานเขาก็มีการจัดการที่ดีมากๆนะคะ เขาก็จะทำเป็นทางเดินชมแม่น้ำโขงแบบเนี้ยไปยาวมากๆเลยนะคะ นอกจากจะมีบริเวณที่เดินชมวิวที่แก่งคุดคู้แล้ว ที่ถนนคนเดินก็มีนะคะ แล้วก็ออกนอกเมืองไปก็มีนะ เพราะว่าพี่อ้อขับรถเลาะชมเมืองโอ้โห แบบยาวหลายกิโลมากเลยค่ะ ก็จะมีทางเดินแบบนี้ไปตลอดเลย แม่น้ำโขงก็เป็นแม่น้ำที่กั้นระหว่างชายแดนไทยแล้วก็ชายแดนลาวนะคะ มองไปฝั่งตรงข้ามก็เป็นประเทศลาวนะคะ ซึ่งก็อยู่ไม่ได้ห่างจากเราสักเท่าไหร่เลยนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กว้างนะคะ ก็จะมีบางช่วงของแม่น้ำโขงที่แคบมากๆ คือสามารถที่จะว่ายน้ำไปหากันได้เลยนะ พี่อ้อเคยมาแก่งคุดคู้ตอนหน้าแล้งนะคะ น้ำก็จะน้อยมากๆ ก็จะมองเห็นเกาะแก่งในแม่น้ำนะคะ ก็จะเป็นโขดหินเป็นหาดทรายที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ เราก็สามารถที่จะลงไปเดินเล่นได้เลยค่ะ อย่างนี้แหละเขาก็เลยเรียกว่าเป็นแก่งคุดคู้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่พี่อ้อมาเนี่ยก็เป็นหน้าฝนแล้ว น้ำเยอะค่ะ เราก็เลยมองไม่ค่อยเห็นแก่งนะคะ แต่ว่าที่เห็นข้างหลังพี่อ้อนั่นก็คือแก่งเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเนินหินเนินดินให้เราเห็นบ้างเป็นระยะระยะนะ แต่ว่าก็ไม่เยอะค่ะ ถ้าอยากจะเห็นแบบเยอะๆเลยนะ สามารถที่จะเดินไปเดินมาได้เลยในแม่น้ำเนี่ย ก็ต้องมาช่วงหน้าแล้งค่ะที่นี่อากาศดีมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าบริเวณนี้อยู่ติดกับริมแม่น้ำ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีแดด แต่ว่าเราก็สามารถที่จะเดินเล่นได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย โดยที่ไม่ร้อนนะคะ
If it don't flood out.
อืม I think pumpkin pumpkin
Maybe, yeah.
อื ม
I agree. I think maybe pumpkin. Look how healthy the vine is.
เออ
That dirt, very good. That's like, same way for Mississippi River.
อืม
We call it Mississippi gumbo. They even have dish
Yeah.
made up made for Mississippi now, Mississippi gumbo, because it's you can step in it if it's muddy and lose your shoe. You cannot get out of it. It will suck your shoe.
มีน้องหมาของใครก็ไม่รู้ค่ะ วิ่งเข้ามาหาเราด้วยความแบบดีใจนะคะ เหมือนว่าจะมาทักทายนะ แต่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเลยนะคะเนี่ย น่ารักมาก บริเวณนี้ก็เป็นรีสอร์ทที่เราพักกันนะคะ เราก็มองจากบริเวณที่เรายืนอยู่ก็คือเป็นทางเดินเลียบริมแม่น้ำโขง มองไปก็เจอรีสอร์ท ซึ่งเป็นรีสอร์ทอยู่ติดกับริมแม่น้ำโขงค่ะ
Now, someone plant.
ถ้าใครมาเที่ยวอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ก็อย่าลืมมาเที่ยวแก่งคุดคู้ด้วยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศดีมากๆเลย ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ